โอ้ มอบพวงมาลัย ขออนุญาตเรียนเชิญชายล่าสิทธิ์เสย เพื่อนแท้สิทธิ์เสย เพื่อนมิตรสิทธิ์เสยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสามท่านมอบมาลัยน้ำใจให้กับนักมวยทั้งคู่ ชายล่าสิทธิ์เสย เพื่อนแท้ สิทธิ์เสย เพื่อนมิตร สิทธิ์เสย ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับที่ประหยัด การบรรจง ทีมงานบ้านไร่วันนี้มาคุณภาพครับทั้งสามท่านนะฮะ ชายล่าสิทธิ์เสยเพื่อนแท้สิทธิ์เสยเพื่อนมิตรสิทธิ์เสยครับ เก็บภาพเป็นที่ระลึกครับเก็บภาพเป็นที่ระลึก ขอบพระคุณทั้งผู้รับผู้ให้ครับขอบพระคุณมาก ที่ประหยัดการบรรจงและทีมงานคนว่าชายล่าครับ ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก ขยับครับมวยคู่นี้ไปกับ 4,000 ครับ มวยคู่นี้ไปกับ 4,000 คู่ต่อไปก็ยืนรอนะรอเลยครับรอเลย ยอดศิลาเงาปีศาจ บังวุฒ เพชรตะวัน ผู้ใหญ่ประสิทธิ์ กับฮอ
ฮอน บุปูยายด่วนนะครับ คุณนี้สิมิงดำโชโชคศรีนะครับโนนสีฟัน อำเภอคงโคราช น้ำเงินเหนือพยัคฆ์โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ นี่ครับต้อนรับพี่ วุฒิด้วยนะครับ เสียวุฒิจากหนองละโคก สอบติดเสียแล้ว
ไปพอดีไปกับ 4,000 ไง
ต้อนรับพี่ชาญวิทย์ชอไมคุณด้วยนะครับ คู่ต่อไปยอดศิลากับเงาปีศาจมารอนะครับ บางวุฒิเพชรตะวันผู้ใหญ่ประสิทธิ์ฮอนส่งยอด5กำปั้นด่วนครับ
ยกที่หนึ่งครับ สมิงดำ
นี่ครับ
เหนือพยัคฆ์
ขอบคุณเจ๊ทักษนาลีด้วยครับนะฮะจากบ้านโนนสีฟัน นี่ครับ แดงประเภท จอยางคว้างกระจกน้ำเงินโอ้โหนี่ครับมาหนาเปี้ยเลย นะครับ จากนครสวรรค์เจ้าแซม ซ้ายไปเม็ดหนึ่ง นี่ครับซ้ายไปยังกิจการครับกรรมการชี้ขาดอาจารย์บรรพตเสนผาบนะครับ ให้คะแนนอาจารย์เปเรศสากุลรัตนะ อาจารย์อนุพงศ์สากุลและ อาจารย์สมศรีพันธว่า นี่ครับ แดงก็อยู่ในชุดพวกเทพนครซุปเปอร์โนตชุดนี้นะครับโคราชขวาไปครับ แดง อำเภอคงน้ำเงินนครสวรรค์แต่น้ำเงินนี่มองด้านหลังนึกว่าธนงเงินพรกุลครับ ถีบซ้ายไป นี่ครับใครโดนใครครับอาจารย์ พล ใครโดนใครคู่นี้ครับ
ดูการยืนระยะ
หลุดหลวมไม่ได้ครับถ้าหลวมนี่ต้องพึ่งสารส้มเลยครับ
ตัวแขน
ถีบซ้ายไปไม่ถึง
ลงครับ ยอดศิลาเงาปีศาจ หมวดบันพันมือนั้นนั่งรอเลยนั่งรอได้เลย บางมุดเพชรตะวัน สู่มวยมาตรฐาน5 ยก ประมาณ 7-8 คู่ครับ ดังดีตรงนี้ไม่มีฝนนะในหลายพื้นที่เดี๋ยวฝนตกแต่หัวค่ำ
โอ้โห รอบๆกุดจอกนี่ฝนอย่างแรงเลย
แรงมากเลย
ขี่มา
ทางบัวใหญ่
นะครับ
บอกทางนี้ไม่มีฝนเนี่ยแสดงว่าเราทำบุญด้วยกันไปเยอะ <laughs> กันใจโอ้มวยจะต่อยได้ไหมวันนี้
นี่ครับ
ยกที่สองครับ
ทีมงานน้ำเงินเอาวัสลีนของอาจารย์ชัยโยไปด้วย ฝากให้หน่อยครับ ของอาจารย์ชัยโย วัสลีนแกลืมไว้นะครับยกสองนะครับ
สมิงดำเหนือพยัคฆ์
ผมบอกแล้วครับบอกแล้วครับ นี่ครับโดนหมัดซ้ายครับเต็มกระโดมคางเลย แม่นี่ครับ สัญญาณนี่ครับ ว่าโรงเรียนกีฬานี่จุดเด่นเขามีหมัดเป็นสากลด้วยครับ หมัดไป หมัดไว้ ดูครับอาจารย์บรรพตเสนพานแยกออกมา
ต้องกอดเอาไว้ก่อน
ฮุกซ้ายไปเม็ดหนึ่งโอ้โหนี่ครับ ขอโทษกันขอโทษกัน
ท่านใดที่ มีกุญแจรถน่าจะเป็นรถอีซูซุ
มา
บ่ได้มาเอากุญแจกับผมก่อนนะมาเอากุญแจกับผมก่อน